สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะอยู่กันในคลิปรีวิวปลดเลเวล เก้าสิบ ของน้องเซลฟี่นะครับ หรือผมเนี่ยจะเรียกน้องว่าน้องหมวยนะครับ มาครับก็เผื่อมันเป็นการเสียเวลาเวลาเราก็มาเริ่มรีวิวน้องหมวยกันดีกว่านะครับ สำหรับตัวน้องหมวยนะครับ หลังจากที่ได้ปลดเลเวล เก้าสิบ นะครับ ก็มีการ rework แค่นิดหน่อยนะครับ สกิลอื่นๆเนี่ยยังเหมือนเดิมนะครับที่มี rework จริงๆก็จะเป็นแค่สกิล LD นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวละครของน้องหมวยกันก่อนนะครับ สำหรับน้องหมวยเนี่ยเป็นตัวละครสาย sup นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เกราะลูฟิเนียนะครับ ถ้าเราทำเป็นเกราะฟ้าได้ก็จะดีนะครับ เนื่องจากว่าตัวเกราะลูฟิเนียเนี่ย จะเพิ่มค่า Brave Damage ให้ปาร์ตี้นะครับ แล้วก็เพิ่ม เอช พี Damage ให้ปาร์ตี้เช่นกันนะครับ สำหรับน้องหมวยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวลงทีมหลักเองก็ดีนะครับ หรือว่าจะเป็นตัวยืมเพื่อนก็ดีนะครับ ถ้าเกิดเราทำเกราะฟ้าไว้เนี่ยก็จะช่วยขยาย ค่า cap เอช พี Damage เนี่ยเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู type การโจมตีของน้องหมวยกันนะครับสำหรับการโจมตีของน้องหมวยเนี่ยก็จะเป็นการโจมตี อ่าเรียกว่า ไม่มีการตี Brave นะครับ แล้วก็ตัวน้องหมวยเนี่ยถึงแม้ว่าตัวสกิล LD นะครับจะเป็นรูปการโจมตีเวทนะครับ แต่ว่าตอนที่โจมตีจริงๆนะครับ จะไม่มีการตี Brave damage นะครับ เพราะฉะนั้น ตรงจุดนี้ไม่ต้องไปสนใจอะไรเลยนะครับ ต่อมานะครับก็มาดูกันที่ เอ เอฟ นะครับสำหรับ เอ เอฟ เนี่ยผมก็แนะนำเป็น Max Brave สามร้อยสามสิบ คู่กับ Boost เท่านั้นนะครับ เนื่องจากว่าการเด้ง Brave ของน้องหมวยทุกสกิลนะครับ จะคิดจากค่า Max Brave เป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลย แนะนำเป็น Max Brave สามร้อยสามสิบ คู่กับ Boost นะครับ เนื่องจากว่าตัว Boost เนี่ยก็มีการเพิ่มค่า Int Brave กับ Max Brave อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย น้องหมวยใช้คู่นี้ดีที่สุดนะครับ เดี๋ยวต่อมาเรามาดูกันที่ passive อสูรแนะนำนะครับสำหรับ passive อสูรแนะนำเนี่ยตัว อสูรไฟเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกับตัวอื่นนะครับ เนื่องจากว่ามันไม่มีการตี Brave นะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเลือกเพิ่มค่า Attack นะครับ มาครับ ก็ก่อนที่จะดูรายละเอียด skill นะครับ ก็ต้องทำความเข้าใจกับตัวน้องเซลฟี่นิดนึงนะครับสำหรับตัวน้องเซลฟี่เนี่ยไม่สามารถ break monster ได้นะครับ ตรงจุดนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับทำได้เพียงแต่ลด Brave ของ monster ให้เหลือศูนย์เท่านั้นนะครับ มาฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจาก command ตีเลือดนะครับ ซึ่ง command ตีเลือดก็เป็นเวอร์ชั่น สีทองนะครับสำหรับ command ตีเลือดอันนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ จะทำการตีเลือด monster ก่อนนะครับ หลังจากที่ตีเลือดไปแล้วนะครับ จะทำการเด้ง Brave ให้ตัวเองนะครับ โดยคิดจากค่า Max Brave นะครับ แล้วก็หลังจากที่เด้ง Brave ให้ตัวเองเสร็จแล้วนะครับ ก็จะทำการตีเลือด monster อีกหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากที่ตีเสร็จแล้วนะครับ จะทำการเด้ง Brave ให้ทุกคนนะครับ โดยคิดจาก เอช พี Damage ที่ทำได้นะครับ เห็นไหมครับว่าไม่มีการตี Brave เลยนะครับ เดี๋ยวต่อมาเรามาดูกันที่ skill หนึ่งนะครับสำหรับ skill หนึ่งเนี่ยก็เหมือนกันนะครับ ไม่สามารถเบรกได้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ จะทำการลด Brave monster ทั้งหมดนะครับ โดย Brave ที่ลดนะครับ ก็คิดจากค่า Max Brave ของน้องนะครับ หลังจากนั้นนะครับ จะทำการเด้ง Brave ให้ตัวเองนะครับ โดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คิดจากค่า Max Brave นะครับ หลังจากที่เด้ง Brave ให้ตัวเองเสร็จแล้วนะครับ ก็จะทำการตีเลือดหมู่นะครับ สามารถเด้ง Brave เกิน Max Brave นะครับ ได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage เป็น damage หมู่แบบไม่หารนะครับ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะทำการเติมเลือดให้กับทุกคนนะครับ หลังจากนั้นตัวน้องหมวยของเราเนี่ยจะได้รับ buff G จำนวน แปด turn นะครับ แล้วก็ skill หนึ่งมีเร่ง turn นั่นเองนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ turn น้องเซลฟี่จะอยู่หลัง Cloud นะครับ แต่ว่าพอกดไปแล้วนะครับ turn ก็จะมาอยู่หน้า Cloud นะฮะ ก็คือมีเร่ง turn แบบนี้นะครับ เดี๋ยวต่อมาเราก็มาดู buff กันก่อนนะครับ ก็คือ buff ประจำ skill หนึ่งนะครับอ่า buff G อันนี้นะครับสำหรับ buff G นะครับอ่าค่าความสามารถที่ได้นะครับ ค่าแรกนะครับ เพิ่มค่า เอช พี Damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่าที่สอง ความสามารถที่สองนะครับทำให้ตัวน้องเซลฟี่เนี่ยมีค่า Brave ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ความสามารถที่สามนะครับ มีผลของ Brave Regen นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ โดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คิดจากค่า Int Brave นะครับ ส่วนความสามารถสุดท้ายนะครับ เพิ่มค่า Max Brave นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็คือความสามารถของ buff G นะครับ ต่อมาเรามาดูกันที่สกิลสองนะครับสำหรับสกิลสองเนี่ยอย่างแรกเลยนะครับจะทำการแจก buff นะครับ W ให้กับทุกคนนะครับแล้วก็แจก buff เพิ่มค่า Int Brave นะครับให้กับทุกคนเช่นกันนะครับโดยสอง buff นี้นะครับจะให้ทั้งหมดแปด turn นะครับส่วนตัวน้องเซลฟี่เองนะครับก็จะได้รับ buff G นะครับจำนวนแปด turn เช่นกันนะครับสำหรับสกิลสองนะครับจะทำการเด้ง Brave ให้กับทุกคนนะครับโดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คิดจากค่า Max Brave ของน้องหมวยนะครับหลังจากที่กดไปแล้วนะครับตัวน้องหมวยจะได้ turn ต่อทันทีนะครับและไม่เสีย action ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับว่ายังเป็นสามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาดู buff W ก่อนนะครับก็คืออันนี้นะครับสำหรับ buff W นะครับความสามารถแรกนะครับทำให้คนที่มี buff นี้อยู่บนหัวนะครับมีความสามารถในการหลบ debuff ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ความสามารถที่สองนะครับลด Brave damage จาก monster ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นเพิ่มค่า Int Brave ที่บอกไปเมื่อกี้นะครับทีนี้เดี๋ยวเราก็มาต่อกันที่สกิล อี เอ็กซ์ นะครับสำหรับสกิล อี เอ็กซ์ เนี่ยก็อย่างแรกเลยนะครับจะทำการ buff A ให้กับปาร์ตี้ทั้งหมดนะครับโดย buff A เนี่ยจะอยู่ทั้งหมดสาม turn นะครับแล้วก็อันดับต่อมานะครับจะทำการเด้ง Brave และเติมเลือดให้กับทุกคนนะครับโดยการเด้ง Brave เนี่ยก็คิดจากค่า Max Brave เหมือนเดิมนะครับสำหรับสกิล อี เอ็กซ์ นะครับสามารถเด้ง Brave เกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สกิล อี เอ็กซ์ จะเหมือนสกิลสองนะครับนั่นก็คือได้ turn ต่อทันทีและไม่เสีย action ตรงนี้นะครับต่อมานะครับเราก็มาดู buff จากสกิล อี เอ็กซ์ ก่อนนะครับก็คือ buff A อันนี้นะครับ buff Aura นะฮะสำหรับความสามารถของ buff A นะครับก็อย่างแรกนะครับทำให้คนที่มี buff A อยู่บนหัวนะครับ recharge เกจ อี เอ็กซ์ ไวขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อย่างที่สองนะครับมีความสามารถของ Brave Regen นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คิดจากค่า Int Brave นะครับความสามารถที่สามนะครับเพิ่มค่า Overflow นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และความสามารถสุดท้ายนะครับสามารถเด้ง Brave เกิน Max Brave เนี่ยได้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็คือความสามารถของ buff Aura นะฮะต่อมาเรามาดูกันที่สกิลหกสิบห้านะครับสำหรับสกิลหกสิบห้าเนี่ยอ่าจะมีสองส่วนนะครับส่วนแรกนะครับก็หลังจากที่กดไปแล้วนะครับจะทำการเพิ่มสกิลหนึ่งและสกิลสองอย่างละหนึ่งครั้งนะครับถ้าเกิดเราไม่กดสกิลหนึ่งและสกิลสองเลยนะครับอ่าความสามารถตรงนี้จะไม่เพิ่มนะครับได้สูงสุดแค่ตอนเริ่มเกมที่เจ้าตัวมีนะครับแล้วก็ความสามารถที่สองนะครับเด้ง Brave ให้กับทุกคนนะครับโดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คิดจากค่า Max Brave นะครับส่วนความสามารถที่สามนะครับเติมเลือดให้กับทุกคนนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของค่าความสามารถกันนะครับสำหรับค่าความสามารถนะครับ อย่างแรกเลยนะฮะก็ ทำให้ปาร์ตี้นะครับเด้ง Brave แรงขึ้นนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ความสามารถที่สองนะครับทำให้ปาร์ตี้สามารถเด้ง Brave เกิน max Brave เนี่ยได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็คือก็คือความสามารถของสกิล หกสิบห้า นะครับ หรือว่าสกิล เอ เอ นั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่สกิลสุดท้ายแล้วนะครับ นั่นก็คือสกิล แอล ดี นะครับ สำหรับสกิล แอล ดี นะครับอ่าอย่างแรกเลยนะครับ จะทำการลด Brave monster ทุกตัวนะครับ ให้เหลือศูนย์นะครับ แล้วก็อันดับต่อมานะครับทำการเด้ง Brave ให้กับทุกคนนะครับ โดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คิดจากค่า Max Brave นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ตัวน้องหมวยของเราจะทำการตีเลือด monster ทุกตัวนะครับจำนวน สาม ครั้งนะครับ สำหรับการตีเลือดเนี่ยจะเป็น damage หมู่แบบไม่หารนะครับ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะทำการดัน turn monster ทั้งหมดนะครับ ไปข้างหลังจำนวน สอง turn นะครับ หลังจากที่ดัน turn ไปแล้วนะครับ ตัวน้องหมวยจะบังคับลอยเป้าหมายที่เราเลือกไว้นะครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมเลือก monster A ไว้นะครับ มันก็จะทำการดัน turn monster ทั้งหมด และบังคับ monster A ให้ลอยกลางอากาศ แบบนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดู ความสามารถของ buff จากสกิล แอล ดี นะครับ แล้วก็ตัวสกิล แอล ดี เนี่ยจะทำการแปะ debuff ให้กับ monster ทั้งหมดด้วยนะครับจำนวน หก turn นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจาก buff จากสกิล แอล ดี ก่อนละกันนะครับ ก็คืออ่า buff L อันนี้นะครับ สำหรับความสามารถของ buff L นะครับ อย่างแรกนะครับ เพิ่มค่า Max Brave นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอ้อผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับ buff แอล ดี เนี่ย ให้ผลกับปาร์ตี้ทุกคนนะครับมาฮะเราก็มาต่ออันที่สองกันเลยนะครับสำหรับความสามารถที่สองนะครับมีความสามารถของ Brave Regen สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คิดจากค่า Max Brave นะครับ ส่วนความสามารถที่สามนะครับเพิ่มค่า เอช พี Damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับความสามารถที่สี่ สามารถเด้ง Brave แรงขึ้นนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และความสามารถที่ห้ากับอันที่หกนะครับเป็นความสามารถตอนลอยนะครับ ความสามารถที่ห้านะครับ จะทำการเด้ง Brave เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนลอยนะครับแล้วก็ความสามารถที่หกนะครับเพิ่มค่า เอช พี Damage สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนลอยนะครับ อันนี้ก็คือความสามารถของ buff จากสกิล แอล ดี นะครับเดี๋ยวต่อมาเรามาดูอ่า debuff จากสกิล แอล ดี กันบ้างนะครับก็คือ debuff R อันนี้นะครับซึ่งก่อนหน้าที่จะ rework นะครับ debuff R เนี่ยจะอยู่ทั้งหมดสี่ turn นะครับแล้วก็เมื่อฝั่งเราโจมตี monster ที่มี debuff นี้อยู่บนหัวนะครับไม่ว่าจะเป็นการตีเป้าหมายหมู่หรือว่า ถ้าเกิดตีเป้าเดี่ยวตัวที่ลดจะ เป็นตัวหลักที่เราเลือกนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราตีแบบหมู่นะครับ ไม่ว่าตัวไหนที่มี debuff นี้บนหัวก็จะลดเช่นกันนะครับ หลังจากที่ได้รับการ rework นะครับทำให้ความสามารถ debuff อันนี้นะครับ เมื่อโดนโจมตีจะไม่ลดนอกจาก monster ได้ turn เท่านั้นนะครับ เรียกได้ว่าการ rework ของ debuff จากสกิล แอล ดี เนี่ยทำให้ debuff นี้นะครับทรงพลังมากขึ้น ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของ debuff R กันนะครับสำหรับความสามารถของ debuff R นะครับอ่าอย่างแรกเลยนะครับ monster ที่มี debuff นี้บนหัวนะครับ จะอยู่ในสถานะบังคับลอยตลอดเวลานะครับ แล้วก็อย่างที่สองนะครับ เมื่อเราโจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะทำการเด้ง Brave คืนตัวเอง ห้าเปอร์เซ็นต์ของค่า เอช พี Damage ที่ทำได้นะครับ อันนี้ก็คือความสามารถของ debuff R นะครับ ต่อมานะครับเราก็มาดูกันที่ Core Ability ของน้องหมวยกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มจาก Core Skill สอง ก่อนนะครับสำหรับ Core Skill สอง เนี่ยก็เหมือนกับน้องหมวยออกมากด Skill สอง เลยนะครับ ก็คือให้ buff W กับ buff เพิ่มค่า In Brave Party ทุกคนนะครับจำนวน หก turn นะครับ ทีนี้เรามาดูความสามารถของ Core Ability Skill LD นะครับสำหรับ Core LD เนี่ยก็ไม่มี Special Effect เหมือนกับ Skill สอง นะครับ สำหรับความสามารถของ Core LD นะครับ จะออกมา ดัน turn monster ทั้งหมดนะครับจำนวนหนึ่ง turn นะครับ แล้วก็บังคับลอยเป้าหมายที่เลือกนะครับ หลังจากที่บังคับลอยไปแล้วนะครับ ตัวปาร์ตี้ของเราทุกคนนะครับ จะได้รับ buff aura นะครับจำนวนสาม turn นะครับ นั่นก็คือ buff จาก skill EX นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่นะครับก็ไล่เลยนะครับ อันนี้คือ buff จาก skill สองนะครับ อันนี้ก็คือ buff จาก skill สอง และอันนี้ก็คือ buff จาก skill EX นะครับ สำหรับตัว Core Ability Skill LD ของน้องหมวยเนี่ยจะไม่มีการแปะ debuff R นะครับ เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ต้องระวังด้วยนะครับ จะแปะ debuff ก็ต่อเมื่อ น้องหมวยมาลงทีมหลักเท่านั้นนะครับ เราก็อยู่กันในช่วงสุดท้ายของคลิปรีวิวแล้วนะครับ นั่นก็คือวิธีการเล่นน้องหมวยเบื้องต้นนั่นเองนะครับสำหรับวิธีการเล่นน้องหมวยเบื้องต้นเนี่ยก็อันนี้เป็นในส่วนของอ่าเอาน้องหมวยมาลงทีมหลักนะครับ turn แรกของน้องหมวยเนี่ยก็แนะนำให้กด skill สองไปนะครับ จะได้ ใส่ buff ให้เพื่อนไปก่อนนะครับ แล้วก็ turn ที่สองของน้องหมวยเนี่ยก็แนะนำให้กด skill LD เลยนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้ทำการแปะ debuff R ให้กับ monster ทุกตัวนะครับ พร้อมกับ ทำการดัน turn monster ทั้งหมดไปข้างหลังด้วยนะครับ ทีนี้ก็ให้เพื่อนเนี่ยโซโล่ได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนก็โซโล่ ปุ๊บ เราก็ทำ damage กลางอากาศต่อเลยนะครับ จริงๆแล้วการเล่นน้องหมวยเนี่ยก็ไม่ยากนะครับ มันค่อนข้างง่ายมากๆ เพียงแต่ว่าการกด skill ที่ได้ turn ต่อทันที เช่น skill สอง skill อี เอ็กซ์ เนี่ย ก็ระวังเรื่องลูกแก้วด้วยนะครับว่า จะแตกหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดเกรด อี เอ็กซ์ เต็มก็กด อี เอ็กซ์ ไปนะครับ อย่างน้อยๆก็เด้ง Brave เด้งเลือดให้ปาร์ตี้นะครับ ส่วน skill หนึ่งเนี่ยเราก็เอาไว้ต่อ buff G นะครับกับ skill สองนะครับ แล้วก็สำหรับ skill หนึ่งเนี่ยก็เอาไว้โจมตีเลือดหมู่ด้วยนะครับ พร้อมกับเติมเลือดให้ฝั่งเรานะครับ นี่นะฮะ อันนี้ก็ ดูที่หน้างานอีกทีนึงนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ถ้าเกิดใครกลัว skill หมดไว ก็สามารถกด command ตีเลือดได้นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆเล่นยังไงนะฮะ แล้วก็ manage skill ยังไงนะครับ ก็ การเล่นเบื้องลึกเนี่ยมันอยู่ที่สไตล์การเล่นของแต่ละคนนะครับ แต่ว่าไอ้ที่ผมบอกเนี่ยเอาไว้แค่เป็นเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ ส่วน skill LD เนี่ยก็ดู buff นะครับว่ามันจะหมดหรือเปล่านะครับ หรือว่าบางจังหวะเนี่ยเราต้องการที่จะดัน turn monster ออกไปอีกเนี่ยเราก็สามารถ กดได้เลยนะครับ หรือไม่ก็นะครับ อย่างเช่นตอนนี้นะครับ บอสทุกตัวเนี่ยสมมุติว่ามี Brave อยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ แล้ว turn ต่อมาเนี่ยมีแค่เซลฟี่คนเดียวนะครับ เราก็สามารถกด skill LD ไปได้เลยนะครับ เพื่อที่จะดัน turn บอสไปพร้อมกับลด Brave ให้เหลือศูนย์นะฮะ ก็ประมาณอย่างนี้นะครับ วิธีการเล่นเซลฟี่ลงทีมหลักก็ประมาณนี้ครับ ต่อมาก็จะเป็นวิธีการเล่นแบบที่สองนะครับ นั่นก็คือเอาน้องเซลฟี่มาแปะ debuff แล้วก็เปลี่ยนตัวยืมเพื่อนนะครับ สำหรับวิธีการเล่นแบบที่สองนะครับ ก็ทำการกด skill สองก่อนเลยนะครับ เพื่อที่จะแจก buff ให้เพื่อนนะครับ หลังจากที่แจก buff ให้เพื่อนเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการกด skill LD ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดตัวน้องเซลฟี่เนี่ยเอา Call Ability มา ก็สามารถแปะ debuff อ่าขอไปฮะ ใช้ Call Ability ไปก่อนนะครับ เพื่อทำการแปะ debuff set setting ต่างๆ ที่เราเตรียมไว้นะครับ หลังจากที่เรา setting เสร็จแล้วนะครับ พอ turn ต่อมาของน้องเซลฟี่เนี่ย เราก็สามารถเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นตัวยืมเพื่อนได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการเล่นแบบที่สองนะฮะ นี่นะฮะ พอถึง turn น้องเซลฟี่เราก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับ แล้วเราก็เล่นตามหน้างานเหมือนเดิมปกตินะครับ สำหรับวิธีการเล่นน้องเซลฟี่เนี่ยก็ไม่ยากนะครับ อันนี้ก็ อยู่ที่ว่าเป็นสไตล์ของใครเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้ก็ไม่ตายตัวนะครับ สำหรับตัวคลิปรีวิวน้องเซลฟี่ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับ เพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายๆนะครับ โดยการกดไลค์ผมนะครับ กด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปรีวิวน้องหมวยก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ